สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือ Variety Today by Saisawan Khayanying นะคะ
ทางองค์กรร่วมเนี่ยมีอำนา จ ในการ เจรจาต่อรอง
ทุกวันอังคารเราจะมาติดตามสถานการณ์พลังงานรวมถึงการรณรงค์
ผมเนี่ยที่กังวลนะผมเหลืออีก 4 เดือนจะเกษียณนะ
ลดโลกร้อนและเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะคะ
ที่กังวลก็คือว่า ถ้า
วันนี้พามาดูงานสัมมนาสำคัญเวทีหนึ่งค่ะ
เราสามารถเจรจาต่อรองกับบริษัทน้ำมันได้
ในหัวข้อพลังงานไทยปฏิรูปอย่างไรให้ถูกทางนะคะ
วันนั้นจะมีการแทรกแซง จากรัฐ
ซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้ทางปตท.
อธิบดีกรมเชื้อเพลิงคงอกแตกตายในอนาคต
ร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจจัดขึ้นค่ะโดยมีวิทยากรสำคัญมาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองการปฏิรูปพลังงานไทยว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
นะว่าจะเอาบริษัทกบริษัทขอ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเชื่อว่า ผมต้องเรียนนะฮะท่านปิยสวัสดิ์ทุกท่าน ก็คือว่า ในระบบ
ท่ามกลางสถานการณ์และก็สิ่งแวดล้อม
การบริหารจัดการ นะฮะ
รวมถึงภาวะทางการเมืองต่างๆทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศในเวลานี้นะคะ
ภายใต้ระบบของไทยที่เรียกว่าระบบส ไม่มีการเมืองเข้ามาแทรกแซงผมเรียนจากหัวใจ
โดยวิทยากรสำคัญ เช่น ดร.ปิยสวัสดิ์อมรนันท์ประธานมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมซึ่งท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
39ปีที่ผมอยู่กับกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ไม่มี ใครเข้ามาสั่งบอกในสัมปทานคุณต้องให้บริษัทกบริษัทข
คุณทรงภพพลจันทร์อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติและคุณสุรงค์บุญกุลประธานกลุ่มอุตสาหกรรมโรงกลั่น
เพราะมันมีระบบของมัน นะผ่านอนุกรรมการ อนุกฎหมายแล้วก็กรรมการปิโตรเลียม
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
เราใช้พลังงานทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1 ล้านบาร์เรลต่อวัน นะครับเป็นรูปของน้ำมันนี่ไม่รวมแก๊สธรรมชาติ ในโลกนี้เราผลิตน้ำมันได้ประมาณ 90 ล้านบาร์เรลนะครับณวันนี้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราเป็นผู้ใช้น้ำมัน ประมาณ 1% ของโลก 1% เนี่ยความสามารถในการกำกับกำหนด หรือชี้แนวนโยบาย ของทิศทางพลังงานของโลกเนี่ยเป็นไปได้ยาก ถ้าคุณตั้งราคาน้ำมันที่มันถูกไปเนี่ย
ครับ
คนมันก็แย่งกันซื้อของคุณ
อืม
เจ๊งไหมฮะ
ครับเจ๊ง
เจ๊ง แต่ถ้าคุณตั้งราคาสูงเกินไปเนี่ยไม่มีคนซื้อ
ครับ
น้ำมันคุณนะเพราะเขาไปซื้อที่สิงคโปร์เนี่ยเจ๊งไหมครับ
ก็เจ๊ง
นั่นน่ะสิครับก็ถึงบอกนะครับว่าจริงๆแล้วราคาโดยเฉพาะยิ่งราคาที่เป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย
ครับ
มันไม่มีที่เรียกว่าความผูกพันมันมีแต่ว่าราคาที่ไหนที่มันดีที่สุด
อืม ครับ
มันถูกที่สุด
ครับ
ก็ซื้อ
ประเด็นผมก็คือว่าราคา LNG ที่เข้ามาเนี่ยประมาณ 15-16 เหรียญเนี่ยขนาดแก๊สในอ่าวไทยเนี่ย
ครับ
อยู่ที่ประมาณ 8 เหรียญเป็น 2 เท่า
อืม
แล้ว 60% ของก๊าซธรรมชาติตรงเนี้ยเอาไปใช้ผลิตไฟฟ้า
ครับ
เพราะนั้นผมมั่นใจว่าค่าไฟฟ้าค่า FT ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอาจจะขึ้นเป็น 2-3 เท่า
ครับ
วันนี้ถ้าเรา ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยหมดนะฮะแล้วไม่มีที่อื่นมา
ครับ
ต่อให้เอา LNG มาอีก100 เทรนคุณก็ไม่ได้ตรงนี้
ก็ไม่พอ ครับก็ไม่มี
นะฮะเพราะนั้นเปโตรเคมีคอลวัตถุดิบในการทำเปโตรเคมีคอลจะได้รับผลกระเทือนอย่างมากนะต้องเรียนฝากเป็นห่วงเรื่องนี้
อืม
ในปัจจุบันเนี่ยจะปฏิรูปพลังงานยังไงเนี่ยขอให้ดูข้อมูลพื้นฐาน ที่ถูกต้อง และจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมไม่อยากจะใช้คำว่าปฏิรูปพลังงานเลยนะ
ครับ
ปฏิรูปการเมืองใช่
อืม
ปฏิรูปรถไฟใช่ แต่พลังงานเนี่ยโดยทั่วไปค่อนข้าง จะไปได้ดี มันอาจจะมีบางจุดที่ต้องแก้ไขและจุดที่แก้ไขหลายจุดเป็นจุดที่ ต้องแก้ไข กับรัฐวิสาหกิจอื่นด้วย เป็นเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานเนี่ย ทำมาได้โดยทั่วไป ค่อนข้างดีอยู่แล้ว ไม่งั้นวันนี้เนี่ยเราไม่มีหรอกครับที่ อาจจะมีการผลิตพลังงานในประเทศเทียบเท่าน้ำมันดิบ 1 ล้านบาร์เรลต่อวัน
และนี่ก็คือแนวโน้มการปฏิรูปพลังงานไทยตามมุมมองของวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มาแลกเปลี่ยนกันในเวทีนี้นะคะ นี่คือ Variety Today by Saisawan Khayanying ค่ะ พูดคุยประเด็นนี้หรือแนะนำรายการได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย กลุ่มปตท.